ครั้งแรกที่พบเธอก็รู้
พวกเราจะมาสอน วิธีผูกเป็นลูกเสือเบื้องต้น ที่มีทั้งหมด 10 เงื่อน
ว่าเธอคือความหมายและ
เงื่อนตะกรุดเบ็ด วิธีการผูก 1. ทำเชือกให้เป็นบ่วงสลับกัน 2. เลื่อนบ่วงให้ซ้อนทับกันจนเห็นเป็นบ่วงเดียวกัน 3. นำบ่วงที่ได้สวมวัตถุที่ต้องการจะผูก แล้วดึงปลายเชือกให้บ่วงรัดวัตถุนั้นให้แน่น
ใจเธอเองคงรู้หัวใจ
เงื่อนพิรอด วิธีการผูก ใช้ปลายเชือกด้านขวาทับปลายเชือกด้านซ้าย สอดปลายเชือกลอดใต้เส้นเชือกด้านซ้าย แล้วตั้งปลายเชือกขึ้น รวบปลายเชือกเข้าหากัน โดยให้ด้านซ้ายทับด้านขวา สอดปลายเชือกลอดใต้เส้นเชือกด้านขวา
ฉัน
ขอเป็นคนของเธอสุขทุกข์เราไปด้วยกัน
เงื่อนขัดสมาธิ วิธีการผูก งอเชือกด้านซ้ายให้เป็นบ่วง สอดปลายเชือกอีกด้านเข้าในบ่วงทางด้านล่าง ม้วนปลายเชือกอีกด้านอ้อมด้านหลังบ่วง พันปลายเชือกอีกด้านขึ้น แล้วสอดไปในบ่วง
ช่วยกันดูแลและช่วยกัน
เงื่อนผูกร่น วิธีการผูก ทบเชือกให้เป็น3เส้น 2. ทำเป็นห่วงคล้องทั้งสองด้าน แล้วจัดเงื่อนให้เรียบร้อย
แบ่งปัน
ท้องฟ้าสดใสเมื่อบนโลกนี้มีเธออยู่
ต้นไม้ดอกไม้รอบกายช่างสวย
เงื่อนกระวัดไม้ วิธีการผูก ใช้เชือกคล้องวัตถุ โดยให้ปลายอยู่ด้านบนของเส้นเชือก สอดปลายเชือกลอดใต้เส้นเชือก ดึงปลายเชือกข้ามบ่วงและเส้นเชือก สอดปลายเชือกลอดใต้เส้นเชือก แล้วจัดเงื่อนให้เรียบร้อย
งามขอฉันขอรักเธอ
เงื่อนบ่วงสายธนู วิธีการผูก ทำเชือกให้เป็นบ่วง สอดปลายเชือกเข้าไปในบ่วงด้านล่าง อ้อมปลายเชือกไปด้านหลังเชือก แล้วสอดปลายเชือกกลับลงไปในบ่วง แล้วจัดเงื่อนให้เรียบร้อย
มาไม่มีวันเปลี่ยนวันและคืนเดินเคียงบนเส้นทาง
เงื่อนผูกรั้ง วิธีการผูก พันปลายเชือกให้เป็นบ่วง ใช้ปลายเชือกพันรอบเส้นเชือก3ครั้ง สอดปลายเชือกขึ้นบน พันปลายเชือกรอบเส้นเชือกด้านบนอีก1รอบ แล้วสอดปลายเชือกกลับลงมาในบ่วงด้านล่าง แล้วจัดเงื่อนให้เรียบร้อย
ด้วยกัน
ไปฉันพร้อมจะไปแค่ใจของเรามีกันตราบใดฟ้ามีตะวันเธอและฉันมั่นใจนี่คือรัก
เงื่อนประมง วิธีการผูก วางเชือกสองเส้นทับกัน ให้ปลายเชือกซ้อนกัน ผูกปลายเชือกเส้นที่หนึ่งรอบปลายเชือกเส้นที่สอง ผูกปลายเชือกเส้นที่สองรอบปลายเชือกเส้นที่หนึ่ง ดึงเชือกทั้งสองเส้นเพื่อให้เชือกชนกัน แล้วจัดเงื่อนให้เรียบร้อย
ยืนจะอยู่ด้วยกัน
เงื่อนผูกซุง วิธีการผูก ใช้เชือกพันรอบวัตถุที่ต้องการจะผูก งอปลายเชือกเป็นบ่วงแล้วสอดใต้ตัวเชือก พันปลายเชือกรอบเส้นเชือก 3-4 รอบ ดึงตัวเชือกเพื่อให้เงื่อนแน่น แล้วจัดให้เรียบร้อย
สายลมแห่งความห่วงใยจะเป็นอากาศดีๆให้เธอได้หายใจทุกวัน
เงื่อนเก้าอี้ วิธีการผูก 1. ทำเชือกให้เป็นบ่วงสองบ่วงสลับกัน ทำบ่วงสองบ่วงให้ซ้อนกันครึ่งหนึ่ง โดยให้บ่วงขวาอยู่บนบ่วงซ้าย ขดปลายเชือกทั้งสองด้าน แล้วคล้องเข้ากับบ่วงอีกด้าน
เรามาทำอะไรดีๆให้โลกนี้เรามาเติมชีวิตที่ดีให้แก่กันทั้งเธอและฉันแบ่งปัน
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอการสอนวิธีการผูกเงื่อนลูกเสือเบื้องต้นที่มีทั้งหมด 10 เงื่อน
ทำได้กันไหมคะ พวกเราหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ
บ๊ายบาย
ยิ้มให้อิ่มใจ
ท้องฟ้าสดใสเมื่อบนโลกนี้มีเธออยู่ ต้นไม้ดอกไม้รอบกายฉันสวยงามขอฉันขอรักเธอเสมอไม่มีวันเปลี่ยนวันและคืนเดินเคียงบนเส้นทางด้วย